สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก็ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันนะครับ ก็เป็นการพรีวิวในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ ห้า ธันวาคมนะครับ เวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาทีนะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะฮะ ก็เป็นคู่ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ที่สนามลอนดอนสเตเดียมนะครับ ก็อย่าพลาดชมกันนะครับสำหรับเกมวันนี้นะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นเกมเยือนแมนยู เกมเยือนเนี่ยทำได้ดี แต่ว่าเกมในบ้านยังต้องปรับปรุงนะครับ ความพร้อมนะครับสำหรับแมนยูนะฮะในเรื่องของผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมายนะครับ ต้องบอกอย่างนั้นนะครับ ก็พวกป็อกบาก่อนหน้านั้นที่ได้รับบาดเจ็บก็กลับมาแล้วนะครับ จะมีเพียงก็แต่ลุคชอที่โซชาบอกว่ามีอาการบาดเจ็บอยู่ยังไม่ฟิตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน แต่ว่าลงซ้อมได้แล้วนะครับ ในส่วนของแรดฟอร์ดซึ่งถือว่าเกมที่ผ่านมามีปัญหานะครับ แต่ว่าเกมที่จะไปเยือนเวสต์แฮมก็น่าจะพร้อมนะครับ น่าจะมีส่วนร่วม สรุปง่ายๆครับ ก็คือลุคชอเนี่ยน่าจะไม่พร้อมคนเดียวนะครับ นอกนั้นก็อยู่ที่ความพร้อมหรือว่าอยู่ที่โซชาจะหนีไปด้วยหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ พวกอย่างพวกแม็กโทมินีก็กลับมาแล้วใช่ไหมครับ อย่างที่เราได้เห็นกันลินการ์ดอย่างนี้ฮะนะ เพราะฉะนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไร หลักๆก็พร้อมกันหมดนะครับ ก็ถือว่า full team ในระดับแบบเกือบๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาคาดการณ์ในเรื่องของ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นกันด้วยนะ ห้านัดหลังของทั้งคู่นะครับ เอ่อ ทางแมนยูเนี่ยนะครับ ก็ชนะมา สี่ นะครับ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง นะครับ นะนี่คือ ห้า นัดหลังนะฮะ ของเวสต์แฮมเนี่ยชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ด้วยกันนะครับ นี่คือ ห้า นัดหลังของทางเวสต์แฮม แล้วก็ Head to Head ที่เจอกัน ห้า นัดหลังเนี่ยนะครับ ก็เวสต์แฮมชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แมนยูชนะ สอง ด้วยกันก็พอๆกันเลยนะครับ สถิติใกล้เคียงกันนะครับ ก็อย่าพลาดชมนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สำคัญเหมือนกันในเรื่องของแต้มในลีกนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะผิดหวังมาในศึก ยู ซี แอล นะครับ หมายถึงว่าแพ้มาแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันยังมีลุ้นได้ในช่วงเกมสุดท้ายของ ยู ซี แอล นะครับ แต่ว่าตอนนี้ขอโฟกัสเกมในลีกก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะรอดไหมในเกมวันนี้นะครับ ก็ แฟนผีคิดเห็นอย่างไรนะครับคิดว่าแมนยูชนะไหมชนะเท่าไหร่นะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับหรือว่าเสมอหรือว่าแพ้นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วกันแล้วก็อาจจะมีการคาดการณ์เรื่องของเอ่อสิบเอ็ดตัวผู้เล่นเข้ามาด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าผมตามอ่านอยู่ทุกคอมเมนต์นั่นแหละนะครับโอเคครับก็อย่าพลาดชมย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นเกมสำคัญนะ แล้วก็ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสิบเอ็ดตัวผู้เล่นคาดการณ์จากทีมูน่านะครับก็เอามาให้ดูกันครับว่านัดนี้มีการคาดการณ์อย่างไรซึ่ง ผมก็ไปดูจากหลายๆสื่อด้วยนะครับเพิ่มเติมมาซึ่งแบบแต่ละสื่อก็คล้ายๆกันนะครับก็มีสองแผนหลักๆก็คือ สี่ สี่ สอง แบบ Diamond กับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะมาแบบ สี่ สี่ สอง แบบ Diamond ด้วยแต่เป็นว่าอันดับแรกนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก่อนนะครับซึ่งดูแล้วนะครับก็น่าจะเป็นโอกาสของคาวานี่แบบต่อเนื่องเพราะว่า มาร์คซิยาวเราทราบกันดีว่านัดที่ผ่านมานะครับมีความผิดพลาดแค่ไหนนะฮะ นะก็ต้องไปนั่งข้างสนามไปก่อนนะครับแล้วก็แรดฟอร์ดนะครับก็น่าจะพร้อมนะครับแล้วก็มีกรีนวูดมีบรูโน่นะครับมีดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับแล้วก็เฟร็ดนะที่น่าจะได้รับโอกาสกันลงคู่กันไปนะครับ แล้วก็แบ็กซ้ายก็เป็นอเล็กเตลิสนะฮะแม็กควายนิเลอร์บันบิซาก้าแล้วก็ ดาบิดเดกานะครับนี่คือออปชันแรก ออปชันสองครับ หรือจะมีการปรับเปลี่ยนกองกลาง นะครับแล้วก็ยังคงให้โอกาส ออฟซี่มาร์ซิยาวอยู่นะครับก็ลงเล่นแบบเดิมนะฮะแล้วก็กองกลางเนี่ยเปลี่ยนจากเฟร็ดกับแม็กโทมิเนเป็นมาติดกับปอลป็อกบาแต่ผมดูว่าน่าจะเป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบกมาก่อนนะครับผมคิดว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกเนี่ยมีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมพบกับเวสต์แฮมแต่ว่าอีกหนึ่งคนจะเป็นใครก็มีโอกาสที่จะเป็นปอลป็อกบาด้วย นะครับไม่ก็มาติดนะ แล้วก็ออปชั่นสุดท้ายครับก็มีโอกาสเป็นแบบนี้ก็ได้กรีนวูดคาวานี่นะครับหรือ ทางคาวานี่แรดฟอร์ดก็ได้นะครับแล้วก็มีบรูโน่มีดอนนี่ฟันเดอร์เบกปอลบ็อกบาแม็กโทเบนีหรือมาติดนะครับซึ่งมีบางสื่อนะครับมีบางสื่อบอกว่าน่าจะเป็นถ้าเป็นแผน สี่ สอง แบบ diamond นะน่าจะเป็นบรูโน่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกบ็อกบาแล้วก็มาติด มีโอกาสนะครับแล้วก็หน้าคู่ก็เป็นคาวานี่กับแรดฟอร์ดนะครับ แล้วก็แนวรับเหมือนเดิมนะครับสามแผนเนี่ยแนวรับเหมือนเดิมนะครับก็นี่คือการคาดการณ์เกี่ยวกับเสือตัวผู้เล่นนะครับเอามาฝากกันก่อนเกมนะครับสุดท้ายก็ต้องรอดูกันอีกรอบหนึ่งนั่นแหละนะฮะ ก็ทั้งหมดนี้เป็นการคาดการณ์กันนะครับเอามาให้ ดูกันนะครับ ส่วนเรื่องราวของอามัดดิยาโลนะครับโซชาก็บอกว่าคือดาวรุ่งรายนี้เป็นดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูงนะครับเป็น นักเตะหนุ่มที่มีความตื่นเต้นมากน่าตื่นเต้นมากยามที่เราได้เห็นฟอร์มการเล่นบนสนามนะครับแล้วก็คาดหวังว่าเขาจะได้รับ ใบอนุญาตการทำงานนะครับหรือว่า work permit นั่นแหละนะครับที่เรากำลังทำงานอย่างหนักนะครับเพื่อให้เขาได้ย้ายมาในช่วงมกราคมก็หวังว่าจะมีใบอนุญาตการทำงานแบบสำเร็จได้นะครับก็รอดูกันนะนะครับดูแล้วเนี่ย น่าจะไม่พลาดนะในเรื่องของการขอใบอนุญาตการทำงานนะครับแต่ก็มีโอกาสผิดพลาดเหมือนกันเพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะเรื่องของเอ่อขอใบอนุญาตนะครับบางบางนักเตะอย่างที่ผมบอกไปเคยเคยพูดออกไปแล้วนะครับว่าบางนักเตะขอแบบหนึ่งซีซั่นก็มีเหมือนกันหนึ่งซีซั่นเต็มอ่ะ ไม่ได้ก็มีเหมือนกันนะครับบางนักเตะก็ขอเอ่อแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับแล้วแต่นะฮะแล้วแต่ในเรื่องนี้นะครับก็รอดูกันนะครับ แล้วก็เรื่องราวของโซชาโดยตรงอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ ล่าสุดเนี่ยเว็บไซต์สโมสรนะครับหรือว่าเว็บไซต์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วกันนะครับก็มีการเปิดเผยรายชื่อ เกี่ยวกับผู้จัดการทีมนะครับหรือว่าโค้ชที่เข้าชิงรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยม ประจำเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับส่วนนักเตะเนี่ยมีบรูโน่ด้วยนะครับนักเตะยอดเยี่ยมเนี่ยมีบรูโน่ด้วยแต่ผู้จัดการทีมเนี่ยมีโอเล่ติดอยู่ หนึ่งในสี่ด้วยมีมูรินโญ่นะครับ มี เดวิดมอยนะครับมีโอเล่นะครับแล้วก็มีแฟรงค์แลมพาร์ดด้วยของทาง chelsea นะครับนี่คือสี่ตัวเต็งที่ ต้องมาแย่งชิงกันในเรื่องของการที่จะได้รางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยม ประจำเดือนที่ผ่านมาหรือว่าเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับก็โอเคครับก็ให้กำลังใจโอเล่กันหน่อยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายนะครับเป็นข่าวกอสซิปเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายนักเตะนะครับตามรายงานล่าสุดครับ มีรายงานกันออกมาจากสื่ออังกฤษหลายๆสื่อครับเขาบอกว่า Manchester United เนี่ยก็ยังได้มีการจับตามองฮาวิบานนะครับ แนวรุกหรือว่าตัวริมเส้นของทางเลสเตอร์ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยพลาดการได้ตัวทางเจดอนซานโชในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับเพราะว่าซานโชเราก็ทราบกันดีว่าเรื่องของค่าตัว มีราคาสูงนะครับแล้วก็ต้องแย่งกับอีกหลายๆทีมมากมายนะครับในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเพราะฉะนั้นมีโอกาสพลาดนะครับแต่ถ้าพลาดแล้วเนี่ยจะเป็นใครก็น่าจะเป็นฮาวิบาหรือเปล่านะครับในราคาที่น่าจะอยู่ประมาณหกสิบล้านปอนด์นะครับก็รอดูกันแต่ ถ้าเกิด แมนยูอยากได้ในช่วงมกราคมนี้น่าจะยากนะครับเพราะว่าทางเลสเตอร์เนี่ยไม่พร้อมที่จะปล่อยตัวนักเตะรายนี้ในช่วงกลางซีซั่นนะครับแต่ว่าซัมเมอร์ปีหน้าไม่แน่เหมือนกันนะครับหกสิบจนถึงประมาณแปดสิบล้านปอนด์ประมาณนั้นฮะ ก็โอเคครับนี่คือเรื่องราวที่เอามาฝากกันครับในเรื่องราวของสโมสร Manchester United เพิ่มเติมกัน นะครับ ก็อย่าพลาดชมนะโปรแกรม การแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เวสต์แฮมเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เวลาก็บอกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็อย่าลืมช่วยกันเชียร์ช่วยกันผลักดันทีมหน่อยนะครับ ลากันไปก่อนครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ